จำได้ไหมตรงนี้เขาประกวดน้องหมาตอน
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยพี่หมิง ทำไมมันมืดขนาดเนี้ย
ก็เขาไม่ได้เปิดไฟไงดูไฟ
หรอ
ยังไม่ได้เปิดเลย
อุ้ย ฝั่งนี้ก็ไม่มีใครเลยอ่ะ
ระวังเวรนะ
ได้ยินเสียงอะไรไหมดูวังเวง
ได้ยิน
อุ้ยพี่หมิง อุ้ย อุ้ยพี่หมิงไม่หลบก่อนเร็ว
มิงมิงมาแล้วจ้า
ไม่มีคนจริงๆด้วยพี่หมิง เป็นแปลกๆอยู่นะ นั่งกินข้าวกันมานี่เร็ว พี่หมิงพี่หมิง วันนี้เป็นเงียบๆเนาะว่าไหม ดูสิ ไม่มีคนสักคนเลยอ่ะ
อาจยังไม่มากันหรือเปล่า
เขาอาจจะยังไม่มากันหรือเปล่าไม่นะปกติมันต้องมีแล้วนะป้าว่ามันเป็นแปลกๆนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่หมิงกินไปก่อนแล้วกัน โอเคไหม
ที่นี่มันที่ไหน ป้า
ว่าไงลูก
ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ
ที่นี่มันที่ไหน
เนี่ยมีแต่ไดโนเสาร์
อุ้ย ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยอ่ะพี่หมิง อุ้ยมีโครงกระดูกด้วย
ป้าไปอ่านในนั้นหน่อย
ไหน โอ้ยตัวเนี้ยไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ยหัวโตมากเลย อุ้ยอุ้ยพี่หมิง พี่หมิงได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน
อุ้ย
เป็นเสียงน้องมัมมี่ลองเล็กเลยอะ
จริงเหรอแต่นี่เราอยู่ที่สวนไดโนเสาร์นะมันจะมีมัมมี่ลองเล็กได้ยังไง
น้องมัมมี่ลองเล็กเขาหลงทางหรือเปล่า
หลงทาง อุ้ยแต่ฟังดีๆป้าก็ได้ยินเหมือนกันนะ เหมือนเขากำลังร้องไห้อยู่เลยอะ
อุ้งงาอุ้งงาเหรอ
เอออยู่ตรงไหนอะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาตามหา ลูกมัมมี่ลองเล็กหน่อยนะ มัมมี่ลองเล็กร้องไห้อยู่ตรงไหนปะ ไหนไปตรงนู้นเหรอไปเร็ว
อยู่สนามเด็กเล่น
อยู่ไหนลูก
สนามเด็กเล่นหรือ
สนามเด็กเล่นเหรอไปเร็ว วิ พี่หมิง ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ ลองดูข้างล่างซิมีไหมมีหรือเปล่า ข้างล่างก็ไม่มี วิพี่หมิงเดี๋ยวเราไปตามหากันก่อนมาไปตามหากันก่อน
ทำไมน้องมัมมี่ลองเล็กหัวเล็กจังอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องปิด เอาก็เป็นลูกมัมมี่ลองเล็กไงลูก แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าใครเล่นกับลูกมัมมี่ลองเล็กอ่ะอาจจะตุยได้นะแต่ป๊าป๊าคิดว่าลูกคงสงสารใช่ไหมลูกเลยอยากจะตามหาหรือเปล่า
ใช่ป๊าป๊าลูกสงสารเขา
งั้นเราก็ต้องรีบตามหาแล้วนะลูกไปกัน
เขาอยากมาเล่นกับเราหรือเปล่า
สงสัยเขาจะได้ยินเสียงเราแหละเขาเลยร้องไห้ให้เราตามหา ไม่รู้สิว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะพี่หมิงลองตามหาไหม
อยู่ในนี้หรือเปล่า
เว้ยบ้าแล้วใครจะไปอยู่ในนั้นล่ะ พี่หมิงลองไปดูขึ้นไปดูตรงของเล่นสิ นี่เลยขึ้นไปดูบนปราสาทของเล่นดู ข้างในมีหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะลูกจะขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้ว
อนุบาลเหรอป.1 ไม่ใช่เหรอ ต้องบอกว่าป.1
ลูกจะขึ้นป.1แล้วนะป้า
ใช่ นั่นแหละเอาลองหาเร็วๆเร็วอุ้ยเขาร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะพี่หมิง
ลูกไม่ใช่เด็ก ลูกไม่ใช่เด็กนะป้า
อ๋อเจอหรือยังเนี่ย อุ้ยระวังนะตรงนี้มันมีทางแยกด้วย อุ้ยเร็วพี่หมิงป้าได้ยินเสียงเขาร้องอ่ะ ร้องใหญ่เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยนั่นไงป้า
ไหน ไม่ใช่อุ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ย ยังไม่เจออีก อุ้ย ทำไงดีอ่ะพี่หมิงไม่เจอเลยอ่ะตอนเนี้ย ไหนเราลองไปดูที่สวนไดโนเสาร์สิปะ เราลองไปดูกันดู
จ้าจ้า
เอ้ย
จ้า
เอ้ย
จ้า
อุบัติเหตุ
ลูกโตแล้วไม่ใช่เด็กก็เห็นไหมว่าลูกสูงเนี่ย
ใช่ไหม อุ้ยพี่หมิงเร็วๆลงมาก่อนป้าได้ยินเสียงอุ้ยเหมือนมีแรปเตอร์มาอุ้ย พี่หมิง แรปเตอร์วิ่งมาแถวนี้ด้วยอ่ะ พี่หมิงอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย หรือบอกว่าไม่ใช่เด็กแล้วมุดเข้าไปทำไม
ป้าบอกว่าที่แอร์
หรอ อุ้ยพี่หมิงเห็นหรือยังทำไงดีอ่ะ เราจะไปหาแล้วลูกมามี่ลองเล็กก็ร้องใหญ่เลย
เป็นแค่ สนามเด็กเล่นนะนี่
อุ้ยเราไปหาตรงนู้นกันดีกว่าไปเร็วป้าได้ยินเสียงอยู่แถวๆนู้นแหละปะ เร็วๆเราต้องลอดท้องไดโนเสาร์ไปนะเนี่ยลอดตรงหางไปเลยเร็วๆ ไปเลยเดินหน้าไป
แต่ลูกคงหางเรือสอง
เฮ้ยเราก็ต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
ว่า
เฮ้ยเกือบไปแล้ว พี่หมิงไปแตะหางเขา ระวัง ไปเลยเดินไปเลย อุ้ยตรงนี้ใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะพี่หมิง ไทรเซราทอป ตัวใหญ่มากดูสิมีเขาด้วยอ่ะ อุ้ย
ว่าไม่ปลอดภัยแล้วแหละตอนนี้อยู่ในใจลูกเริ่มกลัวแล้ว
เหรอแต่ว่าเราต้องไปดูตรงนู้นก่อนป้าได้ยินเสียงมัมมี่ลองเล็กอ่ะไปเร็ว เอ้าไม่มีหรอแต่ทำไมเขาร้องดังจังเลยอ่ะ อุ้ย
เขาร้องอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
หรอ แต่เราต้องดูให้ทั่วก่อนนะพี่หมิงอุ้ยดูสิ หางเขาใหญ่มากขาใหญ่มากเลยอ่ะพี่หมิงเรา
มันเลือกอยู่ตรงนี้
ค่อยๆลอดไปนะ เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
สามสี่ค่อยๆลอดนะ บอกว่าให้ค่อยๆ
ตารู้ไหมว่าลูกยิ่งกลัวอยู่เนี่ย
มาเลยมาเลยอุ้ยนี่คือน่ากลัวจริง พี่หมิงยังได้ยินเสียงมัมมี่ลองเล็กอยู่ไหม
ได้ยิน
หรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยใจเหมือนเขามองเราเลยอ่ะ พี่หมิงระวังนะ
ป้าลูกยิ่งกลัว
โอเคมาเดี๋ยวป้าช่วยป้าช่วยหมอบลงหมอบก้มลงก้มลง ก้มลงก้มลงก้มลง ก้มลง อุ้ยพี่หมิง พี่หมิงเจอมัมมี่ลองเล็กอยู่ไหนอะ อยู่ใต้โต๊ะนี่เหรอเฮ้ย ป้าว่าเดี๋ยวเราพา มัมมี่ลองเล็กไปเล่นดีกว่า น้องมัมมี่บอกหิวข้าว
ไม่ใช่น้องมามี่บอกว่าจะให้ขนม
น้องมัมมี่บอกจะให้ขนม อุ้ยเหรอ เอาว่าขนมมาจากไหนอ่ะ
เขาไปซื้อที่อีเลเว่น
เขาไปซื้อที่เซเว่น อ๋ออันนี้เหรอ อุ้ย อุ้ยเขามีขนมมาให้พี่หมิงจริงด้วย อุ้ยเรามาแกะกันดีกว่า
ป้ามีไม้บรรทัดด้วย
หรออุ้ยไปเดี๋ยวเราไปแกะขนมกัน
น้องมามี่บอกว่า ที่ต้องได้สีชมพูให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
หรอ อุ้ยไหนไหนลองลุ้นซิมัมมี่เราเล็กก็บอกว่าให้ลุ้นใช่ไหมว่ามันเป็นสีอะไร อุ้ย โอ้ย น้องอยู่ตรงนี้นี่เองป๊าป๊าก็นึกว่าน้องอ่ะร้องไห้อยู่ที่ไกลๆอ่ะ ลองแกะเลยแกะเลยดูน้องหัวเราะชอบใจมากเลยอ่ะ หรือว่าสงสัยเขาจะรู้แกะได้หรือยังพี่หมิง
เฮ้ยดูแล้วจ้า
เอ้ยอะไรอ่ะ
สีฟ้าลูกลุ้นได้สีฟ้าได้ตอนนั้นลูกบอกว่าอยากได้สีฟ้า
อุ้ยไม่บรรทัดสีฟ้า นี่
นี่มีตัวสีม่วงกับตัวสีฟ้า
โอ้ ดูมามี่ลองเล็กหัวเราะชอบใจใหญ่เลย แต่เขาบอกว่าเหมือนเขาจะหิวขนมแล้วนะพี่หมิง อร่อยอะสิกินใหญ่เลยพี่หมิง ป๋าว่านะ แต่ว่าทำไมวันนี้เขาหนีออกมาเล่นนานจังเลยอ่ะ เฮ้ย พี่หมิง ป๋าจะได้ยินเสียงอะไร เหมือนเสียงแม่เขาเลยอ่ะ
น้องบอกว่าให้แอบก่อน
อุ้ยน้องบอกว่าแอบใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะ
อุ้ย พี่หมิงแอบดีๆนะรู้ไหม เหมือนเขาจะมาหาลูกเขาด้วยแหละ อุ้ย พี่หมิง พี่หมิง พี่หมิงเห็นหรือเปล่า
เห็น
นู่นไงเขากำลังเดินมา เขากำลังเดินมาพี่หมิง เห็นหรือเปล่า อุ้ย ทำไงดีอ่ะ เฮ้ยพี่หมิง เหมือนเขาจะเดินผ่านมานะพี่หมิงเงียบๆนะ
ต้องเขาบอกว่าจะแอบด้วยเพราะว่าอยากเล่นกับลูกอีก
หรออุ้ยได้งั้นเราแอบ อุ้ยเราต้องเอาลูกมัมมี่มาออกมาอุ้ย แอบใต้โต๊ะ เฮ้ย
น้องมาแอบด้วย
น้องมาแอบแล้วใช่ไหม อีตอนนี้
น้องบอกว่าแกะได้จ้า
หรอเฮ้ยพี่หมิงเงียบๆ อุ้ยขาเขายาวมากเลยพี่หมิงกำลังเดินผ่านไปเลยอ่ะ อุ้ย ผ่านไปแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่หมิงเขากำลังกลับมา ทำไงดีเขาเดินไปทางนี้เราเงียบๆไว้นะตอนนี้ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ป๋าว่านะมัมมี่ลองเล็กอ่ะเขาคงจะมาเอาลูกเขาแหละป๋าว่าลูกเขาไปวางไว้ที่เดิมดีกว่า
ไม่เอาไม่อยากไป
อุ้ยแต่ก็ต้องไปไม่ได้
ไม่เอา
ไม่ได้พี่หมิงเร็วเข้ามาแล้วเร็วๆ โอเคพี่หมิงไปแอบ เขามาเอาแล้วพี่หมิง เฮ้ย พี่หมิงลูกป้าว่าเรากลับบ้านกันเถอะ ถ้าเขากลับมาเราตุยแน่เลยรอป๊าด้วยสิ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับเพื่อนๆมัมมี่ลองเล็กไม่มีจริงหรอกนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย.